สวัสดีครับ ผมจ่ามอสนะ ครับ
Well, she ain't dead.
Devil May Cry 5 ตอน ที่ 6 แล้ว
Got a pretty smoking body, though.
หุ่นเสียซะด้วย 15 มิถุนายน 7:25 น.
Not that I was
นี่
barely even noticed.
ฉันเพิ่งจะนึกได้
You know, you should go do your thing.
นายไปทำธุระของนายก็ได้นะ
I got this.
ฉันเอาอยู่
Yeah.
ก็ได้ อะไรเนี่ย
What the hell?
อะไรวะน่ะ
Whoa.
โว้ว
He's too big to leave alone.
หมอนั่น มันใหญ่เกินจะ ปล่อยไว้
Better take care of it.
ฉันจะไปซัดมัน หน่อย
Stay alert.
Yeah.
เตรียมพร้อมไว้ล่ะ กีก้าเมส มีจุดอ่อน แหมเห็นแล้วเหมือนมูโตะในก็อดซิลล่าเลย โอ เค
Look at this asshole prancing.
ในตูดหมึกนี่สินะโคตรโคตรคึกเลย เฮ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ยฟันขามัน
Think I'm turning back now? Fat chance.
ฟันขามันเฮ้ยมัน ล้มมาทับตะโถ โอเค ขึ้นไปฟันสิวมัน
Gotta hammer that soft spot up there.
โอ้ย ยิงตรงไหนดี โอ้ยพัง โอเคฟันขามัน เฮ้ยหนีเหรอ
Where do you think you're going?
คิดจะหนีไปไหนน่ะ เฮ้ยหลบหลบหลบโอ้โหเกือบโดน เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน แล้วอีกข้างหนึ่ง ยังมีอีก เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยฟันตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ โอเค ล้มตัวลงมา แล้วก็สับเข้าไปฟันไปเรื่อย ฟันไปเรื่อยฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ชาร์จชาร์จ เออ โอ้ย เฮ้ยหลบหลบ เออ ยิงเข้าไป เออเออ เฮ้ยหลบหลบมีหลุมมีหลุม
What are you doing down there?
วี นายลงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
You didn't think you did that all by
ผมไม่คิดว่าเป็นผลงานของเจ้าคนเดียวหรอกนะไอ้หนู
You know,
เฮ้ยพวกพนันเลยว่าแกต้องรสชาติเหมือนไก่
I bet you taste like chicken. You ungrateful son.
โอ้ห้าวดีนี่ไอ้นี่
I'll leave this beast to you.
เจ้ายักษ์นั่นฉันยกให้
I must press on.
พอดีฉันต้องไปต่อ
Well,
งั้น
guess it's just you and me, cockroach.
เหลือแค่แกกับฉันแล้วไอ้แมลงสาบ โอเค เข้าไปฟันมัน ฟันไปเรื่อย ไปเรื่อยฟันไปเรื่อย เฮ้ยหลบหลบโอ้ เฮ้ย โอเค เฮ้ยกงจักร ต้องหลบ โอ้ โอ้ย ฟันขามัน เฮ้ยล้มล้มโอ้โห ล้มก็ไม่บอกกันเลย ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ไอ้กงจักรนั่นยังอยู่ หกซะแล้ว เฮ้ มาเล่นงานขามันต่อ เฮ้ยถังแก๊ส ถังแก๊สเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเลดออฟเต็มเลย ฟันเข้าไปฟันเข้าไป เฮ้ย โอ้ โอ้ยสองเด้ง โอ้ย โอ้ เดี๋ยววิเบเกอร์ใช้ไม่ได้ ขึ้นไปขึ้นไป ฟันขามันเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ยได้เวลา ฟันสิวมัน ฟันเข้าไปเรื่อยฟันเข้าไปเรื่อย ไม่โดน ฟันไปเรื่อยฟันไปเรื่อย เฮ้ยไอ้กงจักร ไม่ได้ฮะ เฮ้ยถังแก๊ส โอเคฟันขามันต่อ ปีนหนีขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นได้ไหมไม่ได้
Sure looks easy down there.
ข้างล่างดูสบายจังเลยนะแลกกันดีไหม นี่ปีนขึ้นไปได้ไหมไม่ได้เว้ย เฮ้ยหลบหลบ ชาร์จดีๆ ฟันเข้าไป เรียบร้อยหนึ่งข้าง เหลือข้างโน้นใช่ไหม ฟันไงวะเนี่ย ฟันฟันฟันเข้าไป โอเค เอเวน <laughs> ต่อยต่อยเข้าไปเออเรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อย นึกว่าเสร็จแล้วปะโถเอ้ย อะไรกัน โอ้ยใช้หนาม ไปฟันขามันต่อ ฟันฟันเข้าไป อีกนิดเดียวเองอะ เฮ้ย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  เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เออ โอเคล้มแล้ว ใช่ป่าวะไม่ใช่ เหลืออีกข้างหนึ่ง ฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไป เรียบร้อย ล้มยัง เฮ้ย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  เรียบร้อย
This thing's a root too.
ไอ้นี่ละก็ลากสินะเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
Yo,
โย่
lady's awake.
เลดี้ฟื้นแล้ว
Got any questions for her?
จะถามอะไรเธอหรือเปล่ารีบหน่อยก็ดีนะโอเค
Better make it fast. Hey, wait, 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 wait.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Pick it up.
ให้นั่นใช้ได้หยิบมาให้หน่อย
Not that one, the other one.
ไม่ใช่ไอ้นั่นอีกอันนึง
This one?
นั่น
Next to it.
ถัดไปอีก
Come on, Nico, this one?
เอาจริงดินิโคไอเนี่ยนะ
Sure.
แม่นแล้ว Mission clear โอเค ได้ rank S ปีศาจเหล็กขยะแจ็คพอต โอเคฮะเดี๋ยวขอตัด part แค่นี้อาจจะสั้นหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้ขอสวัสดีครับ